สวัสดีคนเข้ามาทุกคนนะครับผมอยู่ผมไซกายผมวันนี้ก็อยู่กันใน มาสไฟเดอร์ Climax OOO นะครับผม วันนี้ก็จะมาเล่นโหมดผู้ตะลุยด่านแล้วก็ เวสบอทผมน่าจะเล่นมาสองตาเท่าที่ผมอัดไปในคลิปเพราะว่าผมอัดไปในคลิปแล้วผมเอามาพากเลย เหมือนช่องหนึ่งอะนะ <laughs> การซึ่งจริงๆผมจะอัดใส่เสียงลงไปแล้วใส่โมเดล V ด้วยแต่ว่า ขี้เกียจ ใช่ผมขี้เกียจเฮ้ยผมลืม ว่าผมอัดโมเดล อันที่ผมมีคลิปสกรีนไว้อยู่เดี๋ยวผมน่าจะเอาโมเดลนั้นที่ผมถ่ายไว้ มาใส่ไว้ในตัวคลิปนะครับผม ก็อาจจะเป็นบางฉากที่ใส่แล้วมีบางฉากที่ไม่ใส่มั้งนะตอนที่ผมเดาซึ่งตอนนี้อยากพูดภาพว่ามีเรามาเวสบอร์ดแล้วก็เจอกับพี่เทพเซนโดกับ กาแท็กนะครับผมซึ่งกาแท็กผมจะไม่ได้ว่าชื่ออะไร และแน่นอนครับสุ่มด่านตอนแรกผมกะจะเลือกด่านแต่ว่าผมหรือว่ามันสุ่มได้ผมก็เลยสุ่มด่านครับผม ตอนแรก คาบุโตะ vs กาแท็ก นะครับผม มา สวัสดีเพราะผมไม่ให้แบบยาวเปิดมาเราก็โดนอัดน่วมนะครับ ผมมาคนกระแทกเลยแล้วผมก็สวนที่ครับรออะไร ผมสวนอะไรเงี้ยต่อผมวิ่งเนี่ยคอกอัพ ต่อยต่อยอื่นไม่ควร ผมว่าสามเหลี่ยมทำอะไรได้คือสามเหลี่ยมอัตเตียบ <coughs> ได้ยืนข้างหลังจะเป็นการชาร์จสกิลอันตินะผม แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้ อัดกระแทกจนกระแทกน่วมครับแล้วตอนนี้พี่เทพเซนโดก็ได้ต่อยซ้ำนะครับผมแล้วก็ชาร์จต่อแล้วก็วิ่งแล้วก็อันติเลยครับผม นี่ฟิง คอกับเฟบต่อย one two upper three rider kicks มาอย่างมาแล้วก็เตะสิครับรออะไรตู้ม คุณย่าเคยพูดเอาไว้คลายแม็กชาย แล้วก็ซัดต่อสิครับ คอกอัพต่อยสาม ซ้ำจุดเดิมแล้วอัพคัดเหมือนเดิมแล้วก็ทรีแล้วก็ไรเดอร์คิกส์ ติตึง คุณย่าเคยพูดเอาไว้ KO ราวสองผมก็จะข้ามไปแบบตึงๆเลยนะ
決まったな。当然の結果だ。
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ ทำการกลับมาสู้ หมด VS บอทเหมือนเดิมครับผม ก็นะไฟดับอาจจะไม่ได้ยินเสียงพัดลมแต่อาจจะได้เสียงอื่นเช่นเสียงที่นอนหรือว่าเสียงอะไรต่างๆแต่ผมก็ได้เลือกโอสมาเพื่อสู้กับ GT ครับกระสอบทราย ผมก็ได้เลือกร่างคอมโบคือ ลาทาราต้านะครับผม ลาทาราต้าเนี่ย ตอนนั้นผมกำลังเลือกอยู่มั้งผมจะเอาร่างไหนดีผมจะแต่ว่า อ๋อถ้าไม่ตายตอนแรก แล้วผมจะเอาถ้าจะรอตัวมันไม่มีให้ ผมเลยเอา ร่าง อันนี้มาแทนครับผม แล้วก็ถ้าคอมโบผมก็จะเอาคอมโบ ของทาราต้ามาแทนหรือว่าหรือเปล่าผมจะไม่ได้เหมือนกันแล้วผมใช้คอมโบทาราต้า คอมโบนะผม ประมาณผมมาโดน GTR เพราะผมเปิดก่อนแล้วผมว่าวรอผมก็โดนแล้วผมก็แลกไปดิครับ <laughs> จะมีการเสียงแชทนิดหน่อยนะเนื่องจากผมปิดหรือก็จะผมตอนนี้พอแล้วทำการเล่นคอมโบนะผม นี่ผมได้เป็นหัวของ กัตตาของจะไม่ได้อะแต่ก็คือมันจากร่างกัตตากิริบะผม ขาเป็นกัตตากิริบะแต่ว่าแขนตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนร่างแล้วก็ใช้หัวของร่างทาราต้าแล้วก็ตัวแล้วก็ขาจากร่างกัตตากิริบะตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นตอนนี้ผมกำลังเลือกร่างอยู่ผมไม่รู้ว่าตอนนั้นผมจะเอาน่าจะผมน่าจะเลือกร่างทาราต้าหรือไม่ก็กัตตากิริบะซึ่งตะกี้ใช้กัตตากิริบะได้ทำไมผมไม่ใช้วะ ทำไมผมไม่ใช้วะ <laughs> แสงโคตรไกล แต่ผมว่าปล่อยอย่างไกล <laughs> คายแบกชาย ผมก็ต้องอันติไปสิครับ ฟิง ติ๊กติ๊กติ๊กเฟล เก่งเก่งเก่ง อะไรวะนะ เซียนยา เซียนยา เอาคุณแยก อ่ะเอาชิบหายแล้วเออ ตุ่ม KO แล้วก็ จบการสู้กับ GT แล้วก็โอสนะ เพราะว่าผมไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปอะนะ สามารถปิดโหมดนะผมเนื่องจากเราบอกไปแล้วว่าต้นคลิปว่าเราจะเล่น VS บอส2ตาแล้วก็ตะลุยด่านนะผมตะลุยด่านผมน่าจะ3ตา ซึ่งผมปิดกันมาเราจะไม่ได้แต่รู้เพื่อนแรกสตอรี่โหมดนะผม2ตะลุยด่าน <laughs> ถ้าซื้อก็ต้องขออภัยด้วยครับเพราะว่า กินน้ำลงมา แน่นอนว่าผมก็จะตะลุยด่านก็ต้องเอานี้แล้วดีเคด ตอนแรกจะเอาแล้วสุดยอดแต่ว่ามันไม่มีผมก็ส่วนท่าไม้ตายและส่วนท่าแปลงร่างผมก็จะใช้เป็นของ เรียวคีครับผม Let's go แล้วก็มา ดีเคด vs เรียวคี ใครจะชนะใครจะอยู่ใครจะไป มันรอกัน ลองดูมา เปิดมาผมได้ทำการเปลี่ยนร่างแล้วก็ ต่อยว่าวเลยมาได้เปลี่ยนร่างเป็นเรียวคีแล้วซัดซัดซัดเลยเรียวคีผมแล้วก็แน่นอนผมก็ได้ชาร์จนะผมซึ่งถ้าบางทีอาจจะไม่เห็นว่าผมหยิบอะไรมาเพราะผมจำไม่ได้แล้วผมหยิบอะไรมาเหมือนกัน ให้พูดอะไรเร็วต่อโทษพวกเดียวพวกเราเป็นแรปเปอร์นะผม ใครฟังเข้าใจ <laughs> ใครฟังเข้าใจได้แบบต้อง <laughs> โอเคเปลี่ยนเป็นดาบแล้วก็ต่อยต่อยแล้วก็ฟันนะผม แล้วก็ชาร์จต่อครับผมแล้วก็เปลี่ยนเป็นนั่นเกาะของริวเคียผม แล้วก็พุ่งไปซัดซัดริวเคียผม ริวเคียถ้าต่อยทีมันก็จะเลือดเหลืองครับผมหรือบางทีอาจจะเลือดแดงนะเท่าที่ผมเดาแต่น่าจะเลือดเหลืองแหละ ผมได้เปลี่ยนเป็นดาบอีกรอบหนึ่งเนื่องจากผมเปลี่ยนไปเลือดเปลี่ยนทำไมก่อน มึงเปลี่ยนทำไมเนี่ยมึงเปลี่ยนทำไม เปลี่ยนจนรอพลังที่ทันจะสูนอะผมเปลี่ยนทำไมเนี่ย แล้วเสียเวลาชาร์จไปอีก ทำไมเพื่ออะไรนะแม่แล้วเปลี่ยนแล้วมันดีแค่ชาร์จต่อ เพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน วิ่งไปเตะเตะทำให้มันล้มแล้วผมก็ชาร์จแล้วก็เตะเตะต่อยงานลงแล้วยิงอัด แล้วผมก็เตะเตะต่อแล้วก็คลายแม็กทาย ผมรอมันลุกแล้วก็อันติไป คาเมนไรเดอร์ดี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 เค แฟบแฟบแฟบเฟล เวลเวลเวลฟุบปุ๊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 บ เร็วเร็วแฟช ตุ้ม บาดาบาดา โอเคเนี่ยไฟมาแล้วก็ตอนนี้ก็ได้น่าจะได้แซวเราว่าไฟมาพอดีเลย ไฟมาตอนการทำงานดีใช่ไหม แต่มันกดสามเหลี่ยมทำไมวะมันกดสามเหลี่ยมทำไมแล้วมันก็เปลี่ยนร่างเป็นโยคีเซียววายแล้วผมก็ทำการช้า เตะ ต่อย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 เตะต่อย ผมได้แต่ผมก็กด R ว่า R ทำไมได้ผมก็จำได้ว่ากด R มันหลบกบลงเนี่ยเนื่องจากผมลืมไปว่า เกมไม่เนี่ยผมจำได้แค่เกมวิสาดอะวิสาดไฟนอลแม็กใช่ ไม่ใช่โอ๊ตว่าโอ๊ตผมไม่ค่อยเล่นผมแต่วิสาด เมื่อก่อนเล่นนะรู้ที่คอกอัพรู้ที่บล็อกเกมตัวละครเนี่ย ที่บล็อกแล้วสุดยอดแต่นี้เลืมหมดละ มือไปหมดละ ลืมเก่ง อันนี้ผมก็ได้ยิงเตะต่อยเตะต่อยเตะ ไว้ในการใช้ที่เขตฟัน มามันเลือดแดงผมรอรักแค่แม็กทาย นี่ไงพวกติดก็มาเลยแล้วผมก็ต้องอันติ ฟัก บอกได้ขอแก้ตัวไหมฟัก คาเมนไรเดอร์ ฟาฟาฟาดีดีดีเค ฟาฟาฟา กระโดดเตรียม ต้องสุดยอดอะ กูโดดทีมล่าเด็กที่เซียวไว้เดี๋ยวจักรวาลหลัก <laughs> จักรวาลหลักที่ไม่ใช่ในซีรีส์แต่จักรวาลหลักในเกม วิ่งเลย เอาดิถ้าดีเคผมจะไม่ตัดเราเลยนะเพราะว่าตะลุยได้มันจะนะประมาณก็รุ่นพี่อากิโตะ รุ่นพี่เขาจองให้แห่งยุคเฮเซ เราทีบคนที่สามแล้วเรามาทีบคนที่สองต่อ <laughs> เตะยอดมาเตะยอดหน้ารุ่นพี่เอาสิชาร์จ ฟันไปแล้วก็ว่าวด้วยโอ้ยโดนอัดโดนอัดโอ้ยตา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 ย อัปเปอร์ยิงซ้ำโดนงัดลง ไม่น่าเผลอเลยกูเผลอกูโดนเลย เตะเตะซ้ำ เตะเตะ
甘いぜ。
นี่ยิง โอ้แล้วก็โดนบล็อกโอ้แล้วก็โดนบล็อกโอ้โดนพุ่งชาร์จแล้วก็ต้องสไลด์ไปเตะเตะเตะยอดหน้าเตะยอดหน้าลูกพี่แล้วก็อันเตะใส่ คาเมนไรเดอร์ DDDK ฟุ้ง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 กระโดด ถีบเฟลเพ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 ลแล้วมัน วอยตีเหยียบรุ่นพี่โดดถีบอกรุ่นพี่ ดีเคมันยามรุ่นพี่จริงๆครับผม ถ้าเป็นซีรีส์จะเข้าใจครับ แค่แม็กชาย อากิโตะมึงยังไม่พออีกเหรอกูไรเดอร์คิกสวนมั่ง ใช้ท่าไม่ตายแต่ไม่ได้ใช้เต็มครับผม แล้วเปลี่ยนเป็นริวคีใช้ดาบฟันเนี่ยสะใจกว่าเยอะ เนี่ยผมสะใจเนี่ย KO นี่เป็นกล้ามโชว์เป็นมาแลกหมัด <laughs> เป็นมาด้วยกันแลกหมัดเลยผมก็โดนอากิโตะก็โดน ผมก็ชาร์จพลังไปสิครับจังหวะนี้ผมก็เข้าไปแล้วก็ติแล้วก็ไม่บล็อกด้วยไง และพี่แกไม่บล็อกไง ผมก็ได้ทำการ ใช้ท่าไม้ตายของดีเคด กระโดดถีบยอดหน้ารุ่นพี่พวก ตุ่ม <laughs> มาเลยมาเลย ยังไม่ตายงั้นก็สวนยังไม่ตายผมซ้ำเอาดีๆ ไม่ตายไม่ตายต้องซ้ำเว้ยดีเคสอนมา ไม่ตายต้องซ้ำเว้ยดีเคสอนมา <laughs> ไม่ตายต้องซ้ำดีเคสอนมา ตายตายกู ยิงซ้ำด้วย อุ้ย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  อุ้ยโดนสวนโอ้ยโดนสวนแล้วกู โอ้โหโอ้ยตัวนี้คิด ชิบหายละชิบหายละชิบหายละผมต้องสวนละ อุ้ยแขนแม่งท้ายที่สี่ที่กูรอคอยวิ่งเข้าไป อุ้ยตีมันกันวะ มาก็มาดิครับไอ้น้องมาบารมีอ่ะเขารู้แล้วว่าใครอ้วยกว่า แค่บารมีก็รู้แล้วว่าใครอ้วยกว่ากูจะไม่สวนมึงแต่กูมีสิ่งที่เรียกว่า อะไรวะ กระโดดถีบยอดหน้า รุ่นพี่ยังไงล่ะ ไปเอานี่ไปกินซะ อากิโตะปิง ให้มันได้อย่างงี้สิผิดเรื่องไว้หนุ่ม ไม่รู้ผิดแล้วช่างมัน Winner ต่อไปคราวนี้ของสาระ The End The End จ๋า มาพระรองเจอพระเอก บารมีก็รู้แล้วว่าใครเยอะกว่าสัตว์ แค่บารมีก็รู้เลยแค่บารมีมันก็รู้แล้วแค่บารมีมันก็รู้แล้ว ฟึบฟึบ ฟึบ แค่บารมีโอ้ แค่โอ้ยเชิดเป็ดแค่บารมีแค่บารมีมันก็รู้เลยแค่บารมีมันก็รู้แล้วไอ้หนุ่ม เลี้ยวขี้เอาสิ มันแค่สมองทะลองแต่กูแปลงร่างรุ่นพี่ขอโทษทีรุ่นพี่มันก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกไอ้สัสกูถีบหน้ารุ่นพี่มาเลยนะในจักรวาลหลัก มาถึงในเกมมันนะ เอ๊ะกูพูดไปแต่แม่งกูโดนทัวร์ลงอีก กูพูดไปแต่แม่งโดนลงมึงอวยดีเคด เอ๊ะกูลงไปในกูแบบมึงอวยดีเคดเหรอ เฮียกูโดนแฟนคลับอะไรเนี่ยกระโดดถีบเนี่ยอย่างแบบพวกริวคีพวกอาคิโตยเฮียกูโดนกระโดดถีบแน่นอน ไอ้เฮีย กูยังไม่รู้เลยกูจะตายตอนไหนนะกูลงคลิปนี้ไป แต่พี่ตายเพราะอะไรกูไม่ตายเพราะโรคร้ายกูตายเพราะไปเกลียนเขา กูตายไปเกลียนเพราะว่าบอกว่าดีโอ้เนี่ยอันติคู่ DN D Cat แค่อุปกรณ์มันก็รู้แล้วไอ้น้องผมทำอุปกรณ์ยังไม่แน่นอนอะไรครับจ่ายังไม่แน่นอนอะไรครับจ่า ทำไมอะไรเด้อดีเคเด้อ มา วันนี้ไปกินซะไข่โต ไข่โต ซึกซะ เจ้ นั่นไงรุ่นพี่ผมส่งรูปมา เนี่ยก็ขอจบคลิปแล้วเนี่ยไว้เจอกันใหม่ถ้ามีโอกาสเราเข้ามาอยู่ด้วยกันกูได้กูได้